ครับกลับเข้าสู่ช่วง เค เอส Investment Academy
ครับผมหรือช่วงกระดานดำนะครับยอดฮิตนะครับเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนก็พูดแต่ละ
ครับ
sector นะ
อ่า
แม้ล่าสุดก็คือกลุ่มพาณิชย์กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็มีหลายแบบ
ครับ อ่า
แต่วันนี้กลุ่มสื่อสารครับเป็นกลุ่มยอดนิยมบางคน
ใช่ ที่เราเลือกกลุ่ม
บางคนติดเยอะเลย
ใช่ ที่เลือก
<laughs> ติดติดเยอะเพราะว่าติดเยอะ
ที่เลือกไม่ใช่เพราะอะไรหรอก เพราะว่าติดใจ
อ๋อติดใจ
ไม่ใช่ติดหุ้นนะ
แล้วบางท่านบอกว่าไอ้ทำไม หุ้นที่เราถืออยู่มันลงเยอะเหลือเกิน
เออ เออทำไม
นะเพราะเราไม่เราไปดูแต่กลุ่มไงมองกลุ่มสื่อสารแต่ธุรกิจบางทีมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ
แต่หุ้นกลุ่มบางกลุ่มในกลุ่มสื่อสารเนี่ยกลับขึ้น
ครับ กลับคืนชาย
ใช่ไม่ลงนะ มันลงบางตัว
มาดูกันว่า วิธีวิเคราะห์วิธีการแยกแยะอุตสาหกรรมสื่อสารมีอะไรบ้างไปพบกับช่วงกระดานดำกระดานดำมาเลยครับ
ทำไม เออ อ่า กระดานดำมาครับ อ่าคุณต้น
ฮะผมเขียนสื่อสารก่อนเลย
เหมือนกับ คุณเขียนตัวเดียวอ่ะแล้วคุณก็ไม่เขียนอีกเลย
อ่าฮะ
ไม่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยผมสอนหนังสือนะผมต้องใช้โพยแล้ว
ทำไมฮะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าอายุมากแล้วลืม
อ๋อ
เมื่อก่อนนี่เป็นแบบความจำดีมากเลยนะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องมีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวนี้มาแบบไม่ได้ละ
อ่าตอนนี้คือเบอร์แล้วเบอร์
กลุ่ม กลุ่มสื่อสารเนี่ยกลุ่มแรกเนี่ย
อ่า อันนี้มาดูกันว่าแยกเป็นแต่ละประเภทสื่อสารมีอะไรบ้าง
แยกแยกเป็นแต่ละประเภทสื่อสารมีอะไรบ้างที่แบบแยกกันอันนี้ที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเป็นโอเปอเรเตอร์
อันที่หนึ่ง operator
โอเปอเรเตอร์ไม่ใช่คนรับโทรศัพท์นะ
อ่า อ่าไม่ใช่ operation นะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนแบบโทรสวัสดีครับไม่ใช่ call center
ภาษาไทย แปลว่า
ผู้ประกอบการมือถือ
มือถืออ่ะอ่ามือถือ
ก็
อ่า
บอกไปเลยชัดๆแล้วกัน
อ่า Advanced ดี แท็ก
Advance
อ่า
ดี แท็ก
ดี แท็ก True
คุณช่วยเขียนก็ได้นะไม่ได้ว่านะเออคุณช่วยช่วยเขียนว่ากันนะ
อ่านี่ก็คุณ คุณหลบหลบบ้างก็ได้ดิผมรู้
คุณช่วยเขียนว่ากันได้นะ
อ่า
อ่า นี่คือกลุ่มที่หนึ่ง
อันนี้ อ่าผู้ประกอบการอ่า
อ่ากลุ่มที่สองที่จะได้ประโยชน์ตามมาจากกลุ่มผู้ผู้ประกอบการ
อ่า เดี๋ยวดูว่าวิเคราะห์กันยังไงนะอ่าแยกเป็นประเภทก่อน
มือถือ ก็คือพวก พวกวางระบบ system
วางระบบ คุณไม่เขียนภาษาอังกฤษแล้วผมจะเขียนภาษาไทย
ไม่ต้องเขียนภาษาไทย ไม่ต้องเขียนภาษาไทยก็ได้
อ่า
ไม่ต้องเขียนภาษาอังกฤษก็ได้ว่าวางระบบ
วางระบบ วางระบบเครือข่าย
อ่าพวกระบบคือพอไอ้พวกนี้ได้มาปุ๊บมันก็ต้องวางระบบ
วางโครงข่าย อ่า ก็มาวาง
อ่ามันต้องมาวางว่าเอาสายวิ่งไปตรงไหน วิ่งไปตรงไหน
แล้ววางวางระบบคอมพิวเตอร์
วางระบบ
อีกอีกกลุ่มหนึ่งป่ะนี่คือกลุ่มนี่คือวางให้ตัวนี้
อ่าอันนี้นี่ก็วางระบบให้ตัวนี้ ถูกต้อง
อ่า
มันก็จะมีพวก
อ่ามีมี สับอ่า
เอ ไอ ที
อ่าฮะ
นะไม่ใช่พวก ไอ บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม นี่มันเป็นพวกแบบวางระบบให้กับบริษัทใช่ไหม
ครับอืม
มี Samtel อ่า
ฮะ
เห็นไหม
รับจ้างพวกนี้นะ
อ่า รับจ้างพวกนี้ มี เอ็ม เอฟ
อ่าฮะ
อ่า แล้วก็มีล่าตัวสุดท้ายล่าสุดผมทำเสาให้เนี่ย
อ่า
ซี เอส เอส
โอ้
อันเนี้ยตัวเนี้ยกำลัง โอ้โห
คือตัวที่ใหม่ๆอ่ะโอ้มันแรงเหลือเกินแต่ต้องระวังเนี่ย
นี่ไงทำไมเขาไม่เล่นกลุ่มนี้ไงเขาไม่เล่นกลุ่มนี้กันเห็นไหม
อ่าฮะ เอ่อพวกนี้ได้ก่อนไง
อ่า ได้ก่อน
อ่าพวกนี้มาก่อนคุณได้เหรอไม่ได้ผมได้
อ่าเดี๋ยวเรามาอธิบาย เดี๋ยวเรามาอธิบายกันทีหลัง
อ่าสาม
กลุ่มที่สามเขาเรียกว่ากลุ่มขายกลุ่ม retail อะ
อ่า
เอา retail แล้วกัน
คือขาย
ขายอุปกรณ์
ขายอุปกรณ์
ขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับมือถือ
อ่าฮะ
เช่น
เจมาอ่าสมัยก่อนก็มี
เจ Mart อืม
ไอ อี ซี คุณยอดนิยมผมว่า
เออ
พูดสมัยก่อนเนาะโอ้ ไออี
ซินซินเน็ก
ซี อ่าอ่า
อะไรพวกเนี้ยนะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีอะไรมีซิมอ่า
อ่าฮะสามารถ iMobile
มี ไอ ที City เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงละ
อ่าเป็นหุ้นที่ดีของคุณเมื่อก่อนเนี่ย
ผมขายแล้ว
<laughs> จำได้ใจได้
ผมผมขาย ผมโชคดีมากเลยที่ผมขาย
คือนั่นคือมัน
โชคดีมากขายได้ก่อน
คือมันเปลี่ยนไงมันเปลี่ยน
คือพอเป็นภาพ behavior ของเนี่ยนะ วี ไอ สำคัญเลยนะ
อ่าฮะ
ถ้า
ต้องวิเคราะห์ให้ได้
วิเคราะห์ให้ได้ว่าธุรกิจไหนเนี่ย behavior ของผู้บริโภคเปลี่ยน เปลี่ยนแบบเปลี่ยนจริง
อ่าฮะ
ๆ เลยเนี่ยต้องรีบขายเลยนะ
อ่า
ขาดทุนก็ต้องขายกำไรน้อยลงก็ต้องขาย
อ่าฮะ
นะผมโชคดีขาดทุนเอ้ยไม่ใช่กำไรขาดทุนกำไร
ขาดทุนกำไร
แทนที่จะขายได้สูงสุดแต่มันก็แน่นอนอ่ะ วี ไอ ก็ต้องใช้เวลาบ้างใช่ไหม
อ่าอ่าสี
C เรามองว่าอื่นๆ
อื่นๆเช่นเช่นอ่า
อื่นๆเนี่ยมันมีเยอะไง เช่นสามารถ
อ่าเป็นโฮเป็น holding
สามารถเนี่ย สามารถเนี่ยคือ holding แซมเทล
อ่า
แล้วก็ซิมแต่ตัวเองเนี่ยก็ขายบล็อก
ซิม อ๋อ
แล้วก็ทำธุรกิจคล้ายๆกับโอเปอเรเตอร์คือเช่าเช่าสี่จี
แคท
เช่า สามจี ของแคท
อ่า
ทีโอ
อ่า
ที มาแล้วก็เอามาขายเป็น
อ่า อ่าอ่า
สามจี
ครับผม
นะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเรียกเป็นกึ่ง
คือกึ่งกึ่งโอเปอเรเตอร์ทำทุกอย่าง
อ่าแต่มันก็ยังไม่ได้ทุกมันก็ไม่ทุกอย่าง อย่างไอมีอย่างแจ๊ส
อ่าฮะ
ที่กำลังเรียนอันนี้ก็เป็นบรอดแบนด์อ่าถูกไหมซึ่งทรูก็ทำ
อ่า อ๋อคล้ายๆกันอืม
นะครับ แต่แจ๊สไม่ได้ทำพวกโอเปอเรเตอร์ตรงนั้นเขาก็เลยมาอยู่อื่นๆ
อ่าฮะ ทำเฉพาะอินเทอร์เน็ตเอาไว้ง่ายคล้ายๆอย่างนั้น
อ่า อ่าคราวนี้อ่ะก็เราก็คบกันสี่กลุ่มแล้ว
อ่าฮะ
คราวนี้ถามว่าเรามาเริ่มวิเคราะห์กันก่อนไหมว่า ถ้าสมมุติว่า
อืม
อ่าพอไอ้กลุ่มนี้มี
สี่จี เกิดขึ้น
สี่จี เกิดขึ้นเนี่ยโอเค
สมมตินะ
ถ้าเรามีการประมูล สี่จี ไอ้กลุ่มนี้ขึ้นแน่ๆ
อ่า อ่าฮะ
ถูกไหม
ขึ้นระยะยาว
ขึ้นระยะยาวเลยแต่ว่า
อ่าขึ้นระยะยาว คนที่ได้ก่อนคือไอ้พวกนี้
คนที่ได้ก่อนกลุ่มนี้ แต่ว่าสังเกตไหมครับว่ารอบนี้เนี่ย สี่จี ยังไม่ประมูลแต่เขาประมูล
อ่า
สามจี ไปแล้ว
อ่าฮะ
พอเขาประมูล สามจี ไปแล้ว ยังไงกลุ่มนี้ก็ได้ประโยชน์
อ่าฮะ
นั่นหมายถึงว่าต่อให้ สี่จี ไม่มี
อ่าฮะ
ไอ้กลุ่มนี้
ได้ไปแล้ว
ก็ได้ไปแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
นะ
แล้วพอเกิด สี่จี ปุ๊บคนก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์
อ่าเดี๋ยวกลุ่มนี้
ในอนาคต อ่า
เดี๋ยวไอ้
ได้สุดได้เกิดสุดท้ายเลย
อาจจะอาจจะอาจจะได้สุดท้าย อันนี้ก็ได้ทีหลัง
อ่า ได้ที่หลัง
ได้ทีหลัง
บางคนบอกว่าไม่ได้เลยเพราะว่าของเดิมมีอยู่แล้วซื้อไปแล้วตั้งนานแล้ว
ใช่ของเดิม พวกนี้
<laughs> ยกเว้น
ไม่ค่อยได้
ยกเว้นเป็น สิบจียี่สิบจี
ถูก
อะไรเงี้ยสมมตินะพูดเล่นๆนะคือแบบว่าพูดให้เห็นภาพก็คือว่าณวันนี้คือ
แต่ไม่แน่นะไม่
สี่จี เนี่ยอุปกรณ์เขารองรับไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าแต่ สี่จี ที่รองรับจริงๆมีไม่เยอะคุณต้น คนที่มี
อ๋อ
สี่จี แต่คนใช้ สี่จี ก็ยังน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าอ่าฮะ
ตรงนี้ยังไม่เต็มที่แล้วก็ สามจี ส่วนใหญ่คนก็ซื้อไปแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยคือกลุ่มวางระบบณวันนี้นะ
อืม อ่า จะได้เต็มเต็ม
แต่ถ้าเริ่มบอกว่ามีการประมูลจะประมูล สี่จี
อ่า
นะไอ้นี่มาก่อนเลย
อ่าฮะ อันนี้มาก่อน
ไอ้นี่เดี๋ยวจะโดนทิ้ง
อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะเพราะว่ามันขึ้นมาแล้วไงเขาจะ take profit
อ๋อ อ่าเพราะข่าวข่าวข่าวเดียวกัน
มาเข้าตัวนี้แทน อ่า
นะครับจะสังเกตว่าก่อนหน้านี้ดักไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
คนดักว่า สี่จี จะมาเหรอ สามจี จะมาเหรอก็เอาผู้รับเหมาไปก่อน
อ่า ตอนนี้ สี่จี ไม่มาเอานี่ก่อน
เหมือนกับนี่คือเหมือนกับรับเหมา
อ่า สี่จี ไม่มาเอาอันนี้ก่อนเพราะได้
อ่า
สามจี แน่ๆแต่ถ้าสี่จี
อ่าฮะ
มาเอาไอ้กลุ่มนี้ได้ละไอ้กลุ่มนี้มาทีหลัง
อ่าฮะ แล้วพวกนี้ก็หุ้นพวกนี้นี่โอ้โหกองอยู่ข้างล่างเลยนะ
อ่าโอ้โห
อยู่ข้างล่างเนี่ยคือลงมาด้วยประเด็นอะไรก็ต่างๆเนี่ยกองอยู่ข้างล่างเพราะไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
ผม เออใช่ถ้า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 มีการพูดกันเรื่องนี้ขึ้นมานะ โอ้โหพูดจริงๆนะผมก็อยากเบสตัวนี้เหมือนกันนะ
อ่า
ซื้อเก็บไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ
อ๋อ อ๋อ
อยาก bet นะ
คุณจะซื้อหุ้นในพวกนี้เหรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมผมผม
สื่อสาร
วี ไอ ไม่ซื้อแต่แต่ถ้าแบบเป็น
อ่า
เอ็ม ไอ ไงความรู้สึกของผมอะแนะนำมันเฮ้ยมัน
อ๋อแนะนำใช่เนี่ยก็คือแนะนำในเชิงของโมเมนตัมเนี่ย
มันก็น่า bet เหมือนกันนะ
เออเพราะปันผลตอบแทนก็หกต้นต้นบวกลบนิดหน่อย
เออ อ่าอ่ะคราวนี้
นะ
มันมีอีกเรื่องที่ต้องสอนคุณต้น
อ่า
มันเหลือกี่นาทีเนี่ยนะ
เหลือสามเหลือสี่นาที
นี่ที่อ่ะ มันมีเรื่องที่จะต้องสอนคือเรื่องที่
อันนี้คือดูเป็น
นี่อันนี้ดู
อุปอ่าธุรกิจ
ดูเป็นกลุ่มธุรกิจว่าใครจะมา
อ่า
แต่ว่าตัวที่กลุ่มโอเปอเรเตอร์เนี่ยเขาใช้กันบ่อยแล้วคำศัพท์ที่นักนักวิเคราะห์พูดกันเขาก็ใช้ว่า ARPU
อ่า นักวิเคราะห์พูด อาปู้เอ่ออาปู้
ARPU ย่อมาจาก
เออ
งานที่ต้องภาษาอังกฤษหมดแล้วนะ
เออฮะ
average
ค่าเฉลี่ย
average average revenue
เอ่อ ค่าเฉลี่ยรายได้
ค่าเฉลี่ยรายได้ per unit
อ่า
ก็คือต่อเครื่องอ่ะ
per เบอร์ per อ่า per เบอร์
อ่า per เบอร์
อ่า อ่าเบอร์นึงอ่ะมีเฉลี่ยกันแล้วใช้จ่ายเท่าไหร่
แล้วต่อเดือนด้วย
อ่า
อ่า ต่อเดือน
ก็เหมือนที่เราพวกเราอ่ะนะทุกทุกคนเก็บอะเหมือนช่างช่างกล้องดูอยู่เนี่ยเก็บ
อ่า อ่า
โดนตัวเองจ่ายเท่าไหร่ต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือน
จ่ายเท่าไหร่ บิลเนี่ยบิลเนี่ยต่อบิลเนี่ย
อ่า
คุณจ่ายพันหนึ่งจ่ายบิลพันสองเนี่ยเฉลี่ยกันมาแล้วเนี่ย
อ่า อ่า
ต่อบิลเนี่ยเท่าไหร่
อ่า ถ้ามันขึ้น
ARPU ยิ่งเยอะ
อันนี้ต้องขึ้น
ต้องขึ้น ใช่เมื่อก่อน
อ่า
ARPU เยอะมาก เดี๋ยวนี้ ARPU ลดลงเพราะทุกคนใช้
อ่า
Data เยอะเพราะฉะนั้น ARPU เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองอย่างคุณต้น
อ๋อ เดิมเมื่อเกินเก็บ
มันจะมีแบบ Data
อืม
Data
อ่า
แล้วมันก็จะมี voice
ไว้ที่เราโทรคุยกันไงอ่า
อ่า ซึ่ง voice เนี่ยมันลดลง
อ่าไว้แล้ว
Data เนี่ยมันเพิ่มขึ้น
แต่เพิ่มขึ้นไม่ทัน
เพิ่มขึ้นยังไม่ทัน เพิ่มขึ้นไม่ทัน แต่ว่าในอนาคตเดี๋ยวมันก็จะคงคงทัน ถ้ามี สี่จีสามจี
อ๋อถ้ามี สี่จีอ่าฮะ
อะไรพวกนี้คนใช้ Data เยอะขึ้น
อันเวลาดูคือนอกจากดูอาปูแล้วดูแยกเป็น
อ่าอะไรมาอะไรอะไรมา
แยกอ่าอ่า
ถ้า Data มาเนี่ย
อืม
ถ้า ARPU ขึ้นเพราะ Data เนี่ยมันจะดี
อ่าฮะ
เพราะว่ามันมันมันอะไรเขาเรียกอะไรมันมันมัน
นานหน่อย
sustainable มันมั่นคง
อ๋อใช้มันใช้บ่อยๆใช้บ่อยๆอ่าไว้
มันอ่าใช้บ่อยๆ อันเนี้ย ARPU เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นตัวที่สำคัญในการดูว่าถ้าใคร
อ่า
ARPU แต่ละเดือนเนี่ยมีการประกาศออกมาแล้วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็ดี
อ่า อ่า
ถ้าใครประกาศออกมาลดลง
อืม
ลดลง
หุ้นก็ลง
Advance ดี แทค พวกนี้ก็แย่
ตอนนี้คือลงมาตลอดเลยนะ
ARPU ส่วนใหญ่จะลง
โดยเฉพาะตัว voice อ่ะ
ARPU ส่วนใหญ่จะลงใช่ตัวไว้
อ่าเพราะว่าที่ตอนนี้คนรุ่นใหม่บอกว่าไม่
ไม่มีใครโทรแล้ว
voice แล้วไม่ใช้ voice แล้วพิมพ์กันอย่างเดียวอ่า
เออ แล้วเดี๋ยวนี้พิมพ์ขอบคุณคลัชขอบคุณคลัช
พิมพ์เก่ง
อะไรก็ไม่รู้คือผมยังไม่เข้าใจเข้าไม่เข้าใจศัพท์ในในไลน์เท่าไหร่เลย
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นดูกลุ่มสื่อสารถ้าดูโอเปอเรเตอร์ดูอาปู
อ่ะยังเหลืออีก อ่ามีอะไรอีก
อ่า มีอีก
มี อันนี้สำคัญด้วย
อ่า
new add
อ่า New Ad แปลว่าอะไรภาษาไทย
new add แปลว่า เขาเรียกว่า subscriber ใหม่คนคนมือเบอร์ไอ้นะ
อ๋อ คนใหม่เบอร์ใหม่
เบอร์ใหม่
อ่าเบอร์ใหม่
มีใคร
อ่า
ในโอเปอเรเตอร์พวกนี้
อ่า
มีใครได้เบอร์ใหม่เยอะกว่ากันใครได้เบอร์ใหม่เยอะย้ายค่ายใช่
อ่าหรือว่าย้ายย้ายค่ายด้วยป่ะย้ายค่ายอะไรเงี้ย
อู้เดี๋ยวนี้มีโปรโมชั่นย้ายค่ายเอาแบบกันเอากันแบบกันหนำอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
summer sale อ่ะช่วงนี้ย้ายค่ายอ่ะ
ครับผมหนึ่งคือดูรายได้สองคือดูจำนวน
อ่า ถ้าจำนวน new add เพิ่มขึ้น ARPU ลดลงพอมาคูณกันปุ๊บ
อืม อ่า
มันก็ยัง
พอไหวพอไหวกำไรรายได้
ไหลพอไหว อ่ารายได้ก็ยังดี
รายได้สุทธิจะเพิ่มขึ้น
อ่านะแต่ว่าถ้าลดลงทั้งสองอันก็เสร็จเลย
อ่า
นะฮะ New Ad เนี่ยก็จะแข่งกัน
อืม
นะครับแข่งกันในเรื่องของโปรโมชั่น
อ่า
แต่ว่าพอถ้าใครเห็นสังเกตว่าพอ New Ad เพิ่มขึ้นนะอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าเขาดีขึ้นนะอย่าคิดว่าอุ้ยมีคนมาสมัครเยอะขึ้น
เพราะ เพราะนี่ลงไงเพราะอาปูลง
เออบางคนบอกเพราะ ARPU ลงเพราะอะไรเพราะไปโปรโมชั่น
อ่า
แย่งลูกค้าเข้ามา
โทรฟรีโทรฟรีอะไรเงี้ย
เออโทรฟรีโทรหาแฟนฟร
หรือโทรโทรีไม่อั้นกลางคืนโทรไม่อั้นเที่ยงโทรไม่อั้น
เออกลาง กลางวันให้หลับ
ครับผม <laughs> อันแสดงว่าในภาพของโอเปอเรเตอร์ดูสองตัว
<laughs> กลางวันหลับโทรกลางคืน
ARPU กับ New Ad
อ่านะ
อ่าตัวอื่นก็
ส่วนโอเปอเรเตอร์วางระบบ retail อื่นๆเนี่ยก็ให้ดูว่าอะไรมันเอ่ออะไรมันจะกลุ่มไหนมันจะมากลุ่มไหนจะมาก่อนหลังอันนี้คือกลุ่มสื่อสารที่ทำไมถึงว่าช่วงนี้กลุ่มวางระบบมันถึงได้มาโอเปอเรเตอร์ยังไม่มารอรอข่าวอยู่
อ่า ยอดขายเป็นยังไง มาก่อนหลังครับผม ครับ รอรอนิดหนึ่ง
รออีกนิดหนึ่งครับ
ครับผมโอเคนี่คือทั้งหมดของช่วงกระดานดำช่วงหน้านะครับมาดูกันว่าประเด็นสำคัญสำคัญของในประเทศต่างประเทศเป็นอย่างไรแล้วหุ้นแนะนำตอนนี้หุ้นใหญ่กับหุ้นเล็กใครมาแรงกว่ากันไปพบกันช่วงหน้าครับ
ครับ อืม ใครจะมา อืมครับผม